เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยจากแฟนคลับทุกมุมโลกเลยค่ะสำหรับลิซ่าBLACKPINK เพราะวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นิตยสารชื่อดังของฝรั่งเศส ได้ปล่อยภาพบางส่วนของลิซ่าขึ้นปก ประจำเดือนกันยายน 2023 ออกมาให้ได้รับชมกัน และต้องบอกเลยว่าภาพเซตนี้ mood and tone ต่างๆดีมาก ให้ 100 คะแนนเต็ม 10 เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ฮือฮาไม่แพ้ลิซ่าคงหนีไม่พ้นเครื่องประดับที่เธอสวมใส่ ถ่ายแบบในครั้งนี้แน่นอนว่ามาจากแบรนด์หรูอย่างบูการี ซึ่งสร้อยงูเส้นนี้มีราคาสูง 529,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 17,410,000 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีแหวนจากแบรนด์เดียวกันราคาจะอยู่ที่ 1,920 ดอลลาร์ หรือประมาณ 63,500 บาท